นะครับสถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนัก ถึงหนักมาก ผมเรียนย้ำอีกนะครับเรียนย้ำหุ้นส่วนย้ำย้ำย้ำเกือบทุกวันหลังจากวันที่ 13 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 นะครับและปรากฏว่าจู่ๆในเชิงสถิติก็มีรอกหนึ่ง คือ 20 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 และจะมีอีกระลอกหนึ่งคือ 25 ธันวาคม 2563 เป็นช่วงคริสต์มาสนะครับนั่นหมายความว่าจะเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง ช่วงนี้เราคงเห็นว่ามีรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีหลายประเทศเสียชีวิต การแพร่ระบาดจากโควิด -19 กำลังหนักมากไม่ใช่หนักธรรมดาถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนโควิด -19 นะครับเริ่มฉีดแล้วในอังกฤษ <coughs> และในสหรัฐอเมริกาสวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะ หนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศเรามาดูในเชิงปรากฏการณ์กันนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างจีนก็เสนอกฎหมายเข้ม นะการลงทุนต่างชาติที่กระทบต่อความมั่นคง นะครับนักลงทุนในอุตสาหกรรมจีนต่างๆ ตั้งแต่ความมั่นคงจนถึง เทคโนโลยีนะครับจะเผชิญกับการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ให้มั่นใจว่ากิจกรรมเหล่านั้นนะครับจะไม่บ่อนทำลายความมั่นคงแห่งชาตินะครับนักวางแผนเศรษฐกิจระดับสูงของจีนได้กล่าวนะครับภายใต้กฎหมายที่มีนักลงทุนในเฉพาะอุตสาหกรรมจีน ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพจะถูกตรวจสอบโดยอัตโนมัติเหตุการณ์นี้เกิดจากทรัมป์ เล่นงาน <coughs> จีน นะครับค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว นะครับโดยเฉพาะตรวจสอบบริษัทของจีนและก็สหรัฐอเมริกาก็เตรียมจะปิด สถานกงสุลนะครับ <coughs> ของ รัสเซีย ถึง2แห่งเลยทีเดียว นะครับคณะบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กำลังวางแผนปิด นะครับอีก2แห่ง นะครับสถานกงสุลสหรัฐอเมริกา ที่เหลือในรัสเซีย รายงานข่าวระบุว่า โจไบเดนกำลังจะเข้ารับตำแหน่งท่ามกลางความตึงเครียดสูงกับมอสโกนั่นหมายความว่าทรัมป์กำลังวางยาให้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาจะปิดกงสุลใน วลาดิวอสต็อกนะครับทางตะวันออก ไกล และสถานกงสุลใน เยตาเตินเบิร์กนะครับ CNN รายงานว่า โดยอ้างจากจดหมาย 10 ธันวาคมที่กระทรวงการต่างประเทศถึงสภาคองเกรสก็จะเป็นการ ปิด สถานกงสุล2แห่งในรัสเซียนะครับซึ่งเป็นสถานกงสุลของ สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นการวางยาให้เกิดความตึงเครียด ระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย มากขึ้น <coughs> ในขณะที่ วัคซีนนะครับโควิดของไซเฟอร์และก็ BioNTech ผ่านการรับรองในสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อย หน่วยงานต่างๆด้านยาของสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้รับการรับรองวัคซีนโควิด -19 จากไฟเซอร์ ร่วมกับ BioNTech นะครับ โดยเรียกมันว่าเป็นการรับรองภายใต้กฎหมาย มาตรฐานครั้งแรกของโลกนะครับ2 เดือนหลังจากที่ได้รับการขอรับรองสวิตเมดิน ได้ให้การรับรองกับ วัคซีนตัวนี้ในชุดเอกสารที่ถูกยื่นอยู่ในตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยก็เป็นประเทศที่3ที่ ยาทั้ง2ชนิดได้รับการรับรองซึ่งเป็นยาที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกา ในการทำให้ประชาชนกว่า 7,000 ล้านคนต้องใช้วัคซีนชนิดนี้ในประเทศอื่นยังไม่มีจำหน่ายเขาใช้ในประเทศของตัวเองไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นจีน ตอนนี้ประเทศที่ด้อยพัฒนาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียว ในขณะที่เปียงยางก็เล็งพัฒนารีสอร์ทท่องเที่ยวชื่อดังขึ้นใหม่ นะครับญี่ปุ่นก็เตรียมจะสร้างขีปนาวุธ ต่อต้านเรือรบพิสัยไกลกว่านะครับ สำนักข่าว AFP นะครับกับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าล่าสุดนะครับรัฐบาลเปียงยางหันมาให้ความสนใจกับการพัฒนา สถานที่ตากอากาศชื่อดัง ภูเขาคุมกัง ให้มีความทันสมัยและเพียบพร้อมนะครับสำหรับการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติในเชิงวัฒนธรรม หลังก่อนหน้านี้ผู้นำถึงขั้นออกคำสั่งระเบิดอาคารที่ถูกสร้างโดยเกาหลีใต้ ที่เป็นสัญลักษณ์แสดงความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกัน นะครับขณะที่ ญี่ปุ่น มีข่าวมีแผนจะเตรียมสร้างขีปนาวุธนะครับต่อต้านเรือรบนะครับพิสัยไกลกว่า นะครับต่อต้านภัยคุกคามทางทะเลจีน ตะวันออกจากปักกิ่งนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหว นะครับ ของประเทศที่ถูกแบ่งแยกโดยสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฝั่งของจีนส่วนหนึ่งเป็นของจีนส่วนหนึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกา ถึงแม้จะมีการปกครองตัวเองนะครับ <coughs> การแทรกแซงกิจการภายในเกิดขึ้นอยู่เสมอ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษประกาศล็อกดาวน์หลังอังกฤษพบผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ กลายพันธุ์องค์การอนามัยโลกก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ประกาศล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริสจอนสันสั่งล็อกดาวน์ครั้งใหม่เกิดขึ้นหลัง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบนะครับโควิด-19 วัคซีนโควิด -19 กลายพันธุ์ทางตะวันออกเฉียงใต้ ในอังกฤษ แถมมี ประสิทธิภาพนะครับในการแพร่ระบาดได้เร็วสูงขึ้นถึง 70% ด้านองค์การอนามัยโลกก็ติดตามใกล้ชิดกับ เจ้าที่อังกฤษที่มีสถานการณ์ไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับส่วน การป่วยผู้นำของฝรั่งเศสล่าสุด พบว่ายังคงไอและอ่อนเพลียแต่หมอไม่ให้ทำงานซึ่งนี้ตอนนี้เอ็มมานูเอลมาครองก็ติดซึ่งปรากฏว่า ประธานาธิบดีฝรั่งเศสติดโควิด -19 อังกฤษยกระดับนะครับบังคับคุมโควิดนี่คือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ในขณะที่ สถานการณ์อื่นที่น่าสนใจเนี่ยก็คงจะมีเหตุระเบิดเป็นเครื่องช่วยหายใจใน โรงพยาบาลตุรกีเกิดระเบิดขึ้นมา ปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตถึง9ศพ นะครับเครื่องช่วยหายใจของโรงพยาบาล นะครับรักษาผู้ป่วยโควิดในตุรกี นะครับระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้เกิดไฟไหม้และมีคนไข้เสียชีวิตไป9ศพ BBC รายงานว่า เหตุ เครื่องมือนะฮะเป็นเครื่องช่วยหายใจของโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยซันโคในเมืองกาซีอันเทปนะครับทางใต้ของประเทศตุรกีเกิดระเบิดจนเกิดไฟลุกไหม้ แม้ว่าเจ้าที่จะสามารถทำการดับเพลิงได้อย่างรวดเร็วแต่ระเบิดทำให้คนไข้ที่กำลังนอนรักษาโรคติดเชื้อโควิด -19 เสียชีวิตทันที8ราย และอีก1รายเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลอื่น นะครับ หลังเกิดเหตุโรงพยาบาลซันโคออกมาแถลงว่า <coughs> ผู้เสียชีวิตอยู่ระหว่างวัย 56 ปีถึง 85 ปี ขณะที่สำนักงาน ว่าการเมือง กาซีอันเทปนะครับเปิดเผยว่ามีคนไข้คนหนึ่งที่กำลังรักษาอยู่ในวอร์ดที่ถูก ย้ายไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงซึ่งเจ้าที่สืบสวนพบสาเหตุของการระเบิดครั้งนี้ นะกำลังสืบสวนอยู่อันหนึ่งตุรกีมีรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศแล้ว2ล้านราย นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นโดยในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตนะครับ 176,000 กับ 10 คนนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นโดยภาพรวม นะครับสถานการณ์โควิด -19 ยังคงหนัก ถึงหนักมาก ผมเรียนย้ำอีกนะครับเรียนย้ำหุ้นส่วนย้ำย้ำย้ำเกือบทุกวันหลังจากวันที่ 13 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 นะครับและปรากฏว่าจู่ๆในเชิงสถิติก็มีรอกหนึ่ง คือ 20 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 และจะมีอีกระลอกหนึ่งคือ 25 ธันวาคม 2563 เป็นช่วงคริสต์มาสนะครับนั่นหมายความว่าจะเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง ช่วงนี้เราคงเห็นว่ามีรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีหลายประเทศเสียชีวิต การแพร่ระบาดจากโควิด -19 กำลังหนักมากไม่ใช่หนักธรรมดาถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนโควิด -19 นะครับเริ่มฉีดแล้วในอังกฤษ <coughs> และในสหรัฐอเมริกา นะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือวัคซีนโควิด -19 ยังคงหนัก นะครับโดยประเทศสหรัฐอเมริกากำลังเป็นอันดับหนึ่งของโลก สถานการณ์จากนี้ไปนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่โควิด -19 จะติด เพราะว่าช่วงคริสต์มาสจะมีการเฉลิมฉลองในฝั่งของยุโรปนะครับทุกปีและสำคัญจะตามมาด้วยของการเคาน์ดาวน์ สิ่งนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระลอกสุดท้ายการล้มป่วยการตายของคนจำนวนมาก จะเกิดขึ้นอีกระลอกหนึ่ง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ